สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เฮียอาร์ม สายสเต็ปคนดีคนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม โดยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด สี่ คู่ คู่แรกจะเป็นกาลาเวพบวอเตอร์ฟอร์ด คู่ที่สองดันดากพบด็อกกิด้า คู่ที่สามโบฮีเมียนพบสลิโกโลเวอร์ และคู่สุดท้ายชาร์บอกพบโรเซนบอก แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเราสามารถ add ไลน์มาได้ที่ แอท เอ อาร์ เอ็ม แปด แปด อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกระหว่างกาลาเวพบวอเตอร์ฟอร์ด ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนทั้งสองทีมกันก่อน ด้านกาลาเวแข่ง ยี่สิบสอง นัดชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ เจ็ด อยู่อันดับที่ ห้า ของตาราง ส่วนด้านวอเตอร์ฟอร์ดแข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ แปด อยู่อันดับที่ สาม ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของกาลาเวที่คว้าชัยชนะไปได้ สอง ครั้งเสมอ สอง จาก สี่ เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำหนึ่ง ต่อไปเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมันบ้าง เริ่มจากกาลาเวแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ต่ำสอง ส่วนทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ เจ็ด แพ้ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำสาม ต่อมาเรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากกาลาเวแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสองครั้งแพ้สี่ โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง เสมอ สอง ต่ำสอง ส่วนทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสี่ครั้งแพ้สอง โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำสาม ผลสกอร์ที่คาดกาลาเวเปิดบ้านชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างดันดากพบด็อกกิด้า ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนทั้งสองทีมกันก่อน ด้านดันดากแข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ สี่ เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสอง อยู่อันดับที่ เก้า ของตาราง ส่วนทางด้านด็อกกิด้าแข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ สาม เสมอ แปด แพ้ สิบสอง อยู่อันดับที่ สิบ ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของ ด็อกกิด้าที่คว้าชัยชนะไปได้ สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง จาก สี่ เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำหนึ่ง ต่อไปเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมันบ้าง เริ่มจากดันดาแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หก โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์ต่ำทั้ง สี่ ส่วนทางด้านด็อกกิด้าแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หก โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสอง ต่อมาเรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากดันดาแข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอล สี่ ครั้งแพ้ สอง โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำห้า ส่วนทางด้านด็อกกิด้าแข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอล สอง ครั้งแพ้ สี่ โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำสาม ผลสกอร์ที่คาดดันดากเปิดบ้านชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ มาต่อที่คู่ที่สามระหว่างโบฮีเมียนพบสลิโกโลเวอร์ ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนทั้งสองทีมกันก่อน ด้านโบฮีเมียนแข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ เก้า อยู่อันดับที่ แปด ของตาราง ส่วนด้านสลิโกโลเวอร์แข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ แปด อยู่อันดับที่ หก ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของโบฮีเมียนที่คว้าชัยชนะไปได้ สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง จาก สี่ เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้ง สี่ ต่อไปเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากโบฮีเมียนแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ ห้า โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสอง ส่วนทางด้านสลิโกโลเวอร์แข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสอง ผลสกอร์ที่คาด โบฮีเมียนเปิดบ้านชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างชาร์บอกพบโรเซนบอก ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนทั้งสองทีมกันก่อน ด้านชาร์บอกแข่ง สิบสาม นัดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ แปด อยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง ส่วนทางด้านโรเซนบอกแข่ง สิบสาม นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ หก อยู่อันดับที่ แปด ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของชาร์บอกที่เก็บชัยชนะไปได้ สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง จาก สี่ เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำหนึ่ง ต่อไปเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมันบ้าง เริ่มจากชาร์บอกแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ สาม แพ้ เจ็ด โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง เสมอ หนึ่ง ต่ำหนึ่ง ส่วนทางด้านโรเซนบอกแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หก โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง เสมอ สอง ต่ำหนึ่ง ต่อมาเรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากชาร์บอกแข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอล สอง ครั้งแพ้ สี่ โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง ห้า ต่ำหนึ่ง ส่วนทางด้านโรเซนบอก แข่ง หก นัดหลังสุดไม่ชนะราคาบอลเลย เสมอ สอง แพ้ สี่ โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม เสมอ หนึ่ง ต่ำหนึ่ง ผลสกอร์ที่คาด ชาร์บอกเปิดบ้านชนะ สาม ประตูต่อหนึ่ง
ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียตามมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจแอดไลน์เฮียมาได้ ทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลย